เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายจิรพงษ์ ทรงวัชราภรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย วันนี้กับผมมีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธาน ผ่านไปยังกรมชลประทานขอให้โอนถ่ายคลองบางตลาดให้อยู่ในความดูแลของเทศบาลนครนนทบุรี เมื่อถึงหน้ามรสุมมีพายุดีเพรสชั่น บริเวณถนนงามวงวานตั้งแต่สี่แยกแครายถึงสี่แยกงามวงวานมีน้ำท่วมสูง ประชาชนในเขตแถวนั้น มีประกอบไปด้วยหมู่บ้านประชานิเวศและถนนสามัคคี มีชุมชนอยู่หนาแน่นจากรูป ประชาชนนับแสนคนได้รับความเดือดร้อน จากการประสานงานกับเทศบาลนครนนทบุรีได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนมากครอบคลุมพื้นที่แต่ไม่สามารถผลักดันน้ำเข้าสู่คลองบางตลาดได้เนื่องจากมีน้ำเอ่อล้น คลองบางตลาดมีระยะทางหกกิโลเมตรสิ้นสุดที่เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ทางด้านปากคลองมีประตูระบายน้ำ และเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่แต่ไม่สามารถผลักดันน้ำได้อย่างทันท่วงทีให้ออกแม่น้ำเจ้าพระยาได้ จากปัญหาพบว่าขาดการดูแลบำรุงรักษาและขุดลอกคูคลองขยะวัชพืชจำนวนมาก มากไปกว่านั้นไม่ได้พร่องน้ำเพื่อรองรับน้ำฝนที่จะหลั่งไหลมาจำนวนมาก เทศบาลนครนนทบุรี มีบุคลากร มีงบประมาณเพียงพอที่จะดูแลรักษาคลองนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีขอบคุณครับ
ครับ